แฟนก็เครียดไม่ได้นอนเลย
อืม
นอนก็ถามว่าจะทำไง จะติดคุกแน่เลย บอกว่าเราไม่ได้ทำใจเย็น
อืม อืม
ตัวเราก็อยากจะร้องนะแต่แฟนก็ร้องทุกคืน แล้วก็บอกว่าฆ่าตัวตายไปด้วยกันไหมจะได้อยู่ด้วยกันนะพอดีติดคุกแน่อะไรแบบเนี้ยหนูบอกว่าใจเย็นมันต้องมีทางแก้
อืม อืม
ตัวเราเหมือนแฟนอ่อนแออยู่แล้วอะเราจะอ่อนแออีกก็ไม่ได้
อืม
ก็ต้องทนแฟนก็บอกว่าแล้วจะเอาไงไกลด้วย ก็เลยหนูก็เลยโทรไปคุยกับสภที่เขาออกหมายมา
อืม
สภเขาก็บอกว่าต้องไปตามหมายเรียก
อืม
หนูก็ถามเขาว่าถ้านั่งรถไฟไปอ่ะหนูต้องไปต่อรถยังไง เพราะหนูไม่มีตังค์ที่จะเติมน้ำมันไปอยู่แล้วมันไกล
อืม
เขาก็บอกว่าก็ต้องมาลงเชียงใหม่แล้วต่อรถทัวร์อีก
อืม
ตอนนี้หนูหนูก็บอกว่าค่ะเดี๋ยวถ้าไงหนูไปหนูจะติดต่อไป แต่ว่าเดี๋ยวหนูไปก่อนหมายเรียกนี่แหละ เสร็จแล้วหนูก็เหมือนกับมีเบอร์ไหนหนูโทรได้หนูก็โทรหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
ถามเขาเขาก็แนะนำเขาบอกว่าลองให้คุยว่าขอมาสอบปากคำที่พื้นที่ได้ไหมแล้วให้ตำรวจพื้นที่อ่ะ
ส่งไป
ส่งส่งไปให้เขาก็ว่าไม่ได้ต้องมาที่นี่อย่างเดียว
อืม
หนูก็แฟนก็เครียดว่าจะทำไง เดี๋ยวต้องมีอีกแน่ ไม่ใช่มีแค่ใบเดียว มันต้องมีอีก
ไปด้วยกันทั้งหมดกี่คน
หกคนค่ะ
หกครับ
อืม
ไปหกคนแฟนก็ว่าแล้วจะทำไง จะเอาไงอะจะทำไง บอกทำไงไม่ได้ แฟนบอกว่าเราจะทำไงยังไง เพราะว่าตำรวจตำรวจที่กุยนะบอกว่าติดคุกแน่ต้องไปเคลียร์ตังค์เขา ต้องเอาตังค์ไปให้เขา คือซึ่งตังค์ตรงนั้นเราไม่มีอยู่แล้ว ทุกวันนี้เราจะกินอะเรายังหายากเลยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเหมือนกับเขาก็ว่ายังไงก็ติด ถ้าติดแฟนก็บอกว่า แล้วเขาบอกว่ายี่สิบปีแล้วมั่งอะไรมั่งที่ไปปรึกษานาน
ขู่ไปเรื่อย
นาน ตอนนี้แฟนก็เลยบอกว่าหนีไหม บอกว่าไม่หนีแล้วเรื่องแค่นี้ถ้าติดก็ยอมติด
แต่เราไม่ได้ทำผิด
เสร็จแล้วอะอะไม่ต้องมาก ถ้าหนีไปสิบปีอะสิบปีเนี่ย ถ้าสมมุติในสิบปีนั้นอะถ้าเมียท้องอะจะทำไง
อืม
จะไปคลอดที่ไหน ลูกจะทำไง แต่นี้พวกคิดหนักชวนตายกันป่ะฆ่าตัวตาย
อืม อืม
เราก็บอกว่า ต้องทนเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ ค่อยๆแก้ เดี๋ยวนั่งรถไฟไป เมื่อวานหนูก็ไปถามรถไฟ นั่งจากนี่ไปกุยอะคนละร้อยกว่าบาทสองคน แต่ก็ต้องจากจากนี่ไปกรุงเทพ แต่ต้องไปต่อรถที่กรุงเทพเพื่อไปเชียงใหม่รถทัวร์อีกก็ไปถามเขา
อืม
แฟนก็เครียดไม่ได้นอนหนูก็ไม่รู้ทำไง อยาก
กับเหตุเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราคิด
ไม่คิดเลย
ว่าเราจริง ๆ เราอยากจะไปทำงานใช่ไหม
ใช่อยากจะไปทำงานคือหนูอะซึ่งเป็นหนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าพูดตรงๆนะแบบไม่อายเลย หนูจำนำรถ
อืม
หนูเคยเป็นเท้าแชร์ ออกรถเครื่องมาไปจำนำออกรถเครื่องไปจำนำเพื่อเอาไปใช้หนี้ลูกแชร์เลยแหละ ไม่เคยคิดจะโกงใครเลย เพราะว่าบ้านเราอยู่ที่นี่
อืม
เราไม่เคยคิดจะหนีไปไหน ก็รับผิดชอบเขาทุกอย่างเหมือนกับพองานมาเราก็ยังตัดสินใจว่ามันไกลบ้านเราไม่อยากไป
อืม
อยากอยู่บ้าน
อืม
คือเราไม่อยากไปไหน
อืม
ก็ยังตัดสินใจก็รอขายของงานวัด
อืม
งานวัดไร่บน ขายงานวัดไร่บนปีนี้ก็แย่มาก จากที่ว่าคิดว่าเออจะได้มั่ง
อืม
ก็ไม่ได้เลย ไม่เรากินใช้ค่าที่เขาไม่ได้แพง แต่ว่าก็ไม่พออยู่ดีก็
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย เราได้ปรึกษาใครบ้างไหมหรือขอความ
ปรึกษาเพจสายไหม เพจแล้วก็หนูไปนอนบ้านหมอปลามาคืนนึงเพื่อคืนนั้นเขาไม่อยู่รอจนเช้า
อืม อืม
ก็เพื่อปรึกษาเขาเขาก็บอกให้ไปแจ้งความก่อนเดี๋ยวให้ใครโทรมา
อืม
ก็มีคนโทรมาให้ส่งไปในเพจมันก็เป็นเพจกันจอมพลัง
อืม
กันจอมพลังหนูก็ส่งไป ก็มีโทรไปถามเขาเขาก็ให้ส่งไปแต่หนูก็ยังยังไม่เห็นว่าเขาอ่านนะนะชุดหลังที่ว่าส่งไปอ่ะใบแจ้งความที่ส่งไปให้เขารอบแรกเขาอ่าน
อืม
แต่พอชุดหลังที่ว่าเขาให้ส่งที่ว่าเราคุยที่ว่านั่นไปเขาก็ยังไม่ได้อ่าน หนูก็อยากให้เข้ามาช่วยหนูหน่อย
อืม แล้วเป็นไงครับ ตอนนี้หมายเรียกนี่มากี่กี่ใบละ
ใบเดียวค่ะตอนเนี้ยมาใบ
ของผมมาใบหนึ่ง
แฟน
เดียว แต่ว่าหนูอะไปดูที่ธนาคารมากันเองอะนะไปถามธนาคารว่าสภไหนอายัดมั่งอะไรพวกเนี้ย มันเยอะมาก
เออ
มันเยอะแล้วแต่ละที่มันไกล
เป็นชื่อเราทั้งนั้นเลย
ใช่
ใช่ครับ
ทั้งหกคนเนี่ย
ใช่
อืม